ถนนเส้นนี้เงียบเกินไปแล้ว แม้แต่เงาคนยังไม่มี
วันนี้เป็นการสอบสุดท้ายย่อมต้องเตรียมสถานที่
แต่จะว่าไป ที่ในถุงผ้าเขียนว่าบุรุษไม่เห็นแต่ดำปรากฏบนโลกเต่าดำ เต่าดำคืออะไรกันแน่
หากง่ายแบบนั้นจริงๆจะเป็นการสอบสุดท้ายเหรอ
เต่าดำ น่าจะเป็นหอเต่าดำ
หอเต่าดำเหรอ
ถูกต้องหนึ่งในหอเก็บกระบี่ที่ขึ้นชื่อที่สุด สังกัดสำนักศึกษา
เมืองเทียนฉี่มีหอเก็บกระบี่ด้วยสุดยอดไปเลยเหตุใดข้าถึงไม่เคยได้ยิน
คุณชายน้อยประสบการณ์น้อยจังนะ
เออเออที่บ้านเข้มงวดนะ ที่บ้านเข้มงวดออกเดินทางเถอะทุกคนเดินทางกันหมดแล้วไปช้าจะตามไม่ทัน
ไป๋หลี่ตงจวิน ข้า อาเสวียนสำนักร้อยรุ่งอรุณ
พวกเขาสี่คนรวมเป็นกลุ่มเดียวกันบังเอิญยิ่งนัก น่าสนใจจริงๆ
ที่น่าสนใจกว่าคือทั้งสี่คนนี้ ภูมิหลังไม่ธรรมดา
มีข่าวแล้วเหรอ
อินลั่วเสียบุตรสาวอินซุ่นซุย ราชานักพนันคนเก่าเป็นราชานักพนันคนใหม่แม่ของนางเป็นบุตรสาวโทนของโหลั่วหยางเพราะทนรับอินซุ่นซุยที่ติดพนันงอมแงมไม่ไหวจึงไปจากเขาอินลั่วเสียติดตามบิดาอินซุ่นซุยตลอดวิทยายุทธนาง ครึ่งหนึ่งเรียนมาจากบิดาอีกครึ่งหนึ่งเรียนมาจากสามสหายของบิดาเป็นสามคนที่เหลือของสี่สุดยอดอบายมุขกินดื่มนางโลมและก็พนัน อินลั่วเสียใสบริสุทธิ์ติดตามบิดาอยู่อย่างสันโดษน้อยครั้งจะออกมาไม่มีสัมพันธ์กับใครในเทียนฉี
นางคืออินลั่วเสียจริงเหรอ
ครั้งก่อนที่นางเปิดหน้ายังเป็นเด็กน้อยทว่าอ้างอิงจากข่าวที่มีเป็นไปได้เจ็ดส่วน
คนอื่นล่ะ
เย่ติงจือจอมยุทธพเนจร ในบันทึกการเดินทางที่มีมีคนเห็นเขาครั้งแรกที่หนานเจ๋วยต่อมาพเนจรไปทั่วเขาว่าเขาน่าจะเป็นคนเป่ยหลีเป็นไปได้ว่าเป็นบุตรชายแม่ทัพเย่อุยที่ถูกตัดหัวทั้งตระกูลเพราะขายชาติเขาใช้วิธีสลับตัวออกมา ตอนเขาถูกคนในหนานเจ๋วยพบเขาติดตามคนผู้หนึ่งคนผู้นั้นคืออาจารย์ของเขา
ใครกัน
ยอดยุทธอันดับหนึ่งของหนานเจ๋วยเซียนกระบี่มารอุยเซิง